อ่าก่อนมาเรียนมันก็จะมีความไม่ เราไม่รู้ว่าเราจะสั่งยังไง แล้วก็สติแตกเป็นบางครั้ง ปกติที่สอนเองก็มีแค่ขอมือมีแต่ท่าง่ายๆ แต่เวลาเราออกไปข้างนอก เราเจอหมาตัวอื่น เรานึกไม่ออกว่าเราจะต้องแก้สถานการณ์ยังไง ก็ดีขึ้นนะคะ นิ่งขึ้นแล้วก็ฟังฟังมากขึ้นเยอะเลย หลังจากเนี้ยคือเราก็ได้เครื่องมือแล้วที่จะแบบเอาไปสอนดัมโบ้ต่อที่บ้าน สนุกดีค่ะเอ่อ อ่าบางทีอ่านเวลาเราดูสไลด์อย่างเดียวอะเราอาจจะมีความไม่เข้าใจในบางเรื่องแต่พอแบบเราไปปฏิบัติจริงเราเข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่บนสไลด์อะมันแปลว่าอะไร แนะนำค่ะ เราจะไปแนะนำพวกคนใน park หมาด้วย แบบดึงหนักอะไรอย่างเงี้ย ฟังไม่ฟัง เราว่าสี่พันก็คือคุ้มมากๆ <laughs> เพราะว่าเราสามารถสอนมันได้ไปเรื่อยๆเลย